นั่นบ่ครับ
เอาพอให้มัน
บักไฟค่ะ บักไฟค่ะ
ออกรากแล้วซะก่อน
บักไฟสวยงามซะเหลือเกิน
พอใส่ซัก
อันนี้คนละพันธุ์กับต้นเมื่อกี้ค่ะ
โอ้ ตะกี้มันบ่เห็นหอดใบตัว
คนละพันธุ์
มันหมดแล้ว
เนื้อสีใดค่ะ สีขาว
ตะกี้มันแต่ว่ามันเลี้ยงลูกบ่ได้ มันดกคักหลาย
ตั้งแค่นี้มันออกหรือว่ามันออกครับ
ดกหลายพี่น้อง
หลาย
ต้นนี้บ่เป็น
ต่ำๆ เหมือน
ดกหลายค่ะ ดกหลาย ดกหลาย
เออ ต้าเป็นต้นตอได้แม่นบ่ครับ เอายอดพันธุ์ดีๆ มาใส่บัดนี้ มีความสุขกันบ่ครับ อยู่กับกกไม้กกเลย
เป็นดีเลย
ซิมเบิ่งค่ะ
ครับ ถ้าอาบน้ำมันก็ว่าอาบวิธีได้เลย
ครับ
อันนี้หวาน หนูคือว่าอันนี้มันหวานกว่าอันนั้นบ่คะ
มันเกิดขึ้นมาใหม่อีกเฮ้ย สิบ่ได้อีกอยู่ซ้ำนี่จักหลังสองหลัง
อัน
ห้อยได้อยู่อีกอยู่